แบบอีกคนเป็นแชมป์เขาก็ต้องอยากรักษาแชมป์อีกคนชิงแชมป์เขาก็ต้องอยากได้แชมป์
อ่าโอเคแล้วเอ่อพี่อยากถามหน่อยวันนั้นมีคู่ที่แบบว่าเราเคยต่อยไปแล้วทั้งคู่นั้นนั่นคือนาบิลกับ haggerty อ่าซึ่งเขาจะชิงแชมป์มวยไทยเส้นนั้นมา <laughs> อยากให้พูดถึงหน่อยคู่นี้
อ่ามันก็พูดยากเนาะแบบอีกคนเป็นแชมป์เขาก็ต้องอยากรักษาแชมป์อีกคนชิงแชมป์เขาก็ต้องอยากได้แชมป์แต่ผมก็ยังแบบอ่ามันเป็นมวยไทยอ่ะผมก็ยังเชื่อว่าแบบผมก็ไม่อยากฟันธงหรอกแต่ผมผมเชื่อว่าตอนนี้ผมคิดว่าแบบนาบิลก็ยังน่าจะยังรักษาแชมป์ได้โป้งเดียวอาจจะหลับน้องเขามีการพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วก็มีการตัดสินใจขึ้นมาเยอะในตอนนี้ครับ
งั้นพูดถึงไฟต์ที่แล้วนิดนึงครับพี่ซุปเปอร์เล็ก
คุยแล้ว
เราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับจากไฟต์ที่แล้วบ้างครับพี่
ไปที่แล้วก็คือเรียนรู้จากการผิดพลาดของตัวเองแล้วก็การประมาทในการทำน้ำหนักของตัวเองเสียดายไฟที่แล้วผมเสียดายผมไม่เสียใจหรอกแต่คือทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่ผมคิดไว้และอีกอย่างหนึ่งก็เลยแบบมีอุบัติเหตุก่อนก่อนที่จะปิดมันก็ทำให้เราพูดไปก็คือแก้ตัวคือมันผ่านมาแล้ว
ครับ
มันมันกลับไปถามว่าผมคิดไหมผมผมคิดนะแต่มันก็เป็นเรื่องดีที่ว่าผมอยากกลับไปหามันคืนแชมป์
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนผมว่าไม่ว่าจะใครเป็นแชมป์อะถ้าผมมีโอกาสได้ชิงผมก็จะชกใหม่ผมก็อยากจะชกใหม่เหมือนเดิมผมก็อยากจะกลับไปชกให้ทุกคนเห็นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะแต่ผมก็อยากกลับไปหามันเพราะว่ามันเป็นแชมป์มวยไทยมันเป็นแชมป์ที่ผมแบบยังต้องการอ่ะผมยังต้องการมันอยู่ตอนนี้ผมเป็นแชมป์
ครับ
kickboxing อยู่ผมก็ยังอยากได้มวยไทยมาถือแบบนานๆเงี้ย
โอเคงั้นถามเรื่องน้ำหนักหน่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเราก็กังวลเรื่องน้ำหนักแล้วในไฟต์นี้เนี่ยมาเราคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอีกไหมเราเตรียมตัว
ไฟนี้ผมคิดว่าไม่มีเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมก็ค่อยๆคุมค่อยๆลงมาตลอดตอนนี้ก็เหลืออยู่เจ็ดสิบเอ็ดจากเจ็ดสิบแปด
โอ้
ตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ซ้อมได้เรื่อยๆก็เป็นเรื่องแบบมันไม่เหมือนครั้งก่อนอ่ะครั้งก่อนมันไม่ได้ซ้อมมันไม่ได้คุมอ่ะครั้งก่อนมันนอนอยู่แต่กับอยู่อยู่มันป่วยอ่ะมันเกือบสองอาทิตย์มันอยู่แต่กับโรงพยาบาลอ่ะครั้งก่อนมันมันไม่ได้ซ้อมอ่ะครั้งนี้มันแบบพอมันกลับมาครั้งนี้มันเลยรู้สึกแบบว่าจะเป็นไปเหมือนเดิมไม่ได้เรากลับมาครั้งนี้เราด้วยความตั้งใจของเราจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนครั้งที่แล้วไม่อยากให้พลาดทั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างไม่อยากทำให้มันซ้ำรอยเดิมมันกลับมาอย่างอย่างอยากมีความหวังกลับมาแบบเพราะว่าเป้าหมายผมมีอ่ะผมชนะครั้งนี้ได้ผมมีโอกาสชิงแชมป์ผมมีโอกาสที่จะทำอะไรหลายๆอย่างต่อหลังจากนี้ครับ
ครับ อืมโอเคก็ถือว่าตั้งใจมากเนาะในสำหรับไฟต์นี้
ใช่ครับ
ใจมาก คนอื่นๆว่าไง
ขอถามได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าซุปเปอร์เล็กเห็นจุดอ่อนของยูกิโยกะยูกิอะไรบ้างในวันที่เขาเจอกับพี่เพชรนงคะ
เออ มันก็พูดยากมันแทบไม่มีแต่ว่า มันก็ยังยังพอมีจุดโหว่บ้างที่ว่าเราจะเข้าทำผมก็ได้เอ่อดูเทปแล้วก็เอามาซ้อมยิ่งเอามาเอามาเอาแค่เอามาซ้อมเลยว่าลูกไหนที่เขาเด่นลูกไหนที่เขาแบบ มันแทบไม่มีแต่ว่า ผมเชื่อว่าบนเวทีมันต้องเห็นแหละ
อ่า
<laughs> บนเวทีมันก็ต้องเห็นแต่ผมก็พอมันมาเห็นในรูปแบบการซ้อมมันก็แบบ
อ่า อ่า
มันก็แทบจะแบบมันมีน้อยครับมันมีน้อย
อืม
แต่พอมานั่งสโลว์มานั่งแบบดูจริงๆแบบเลื่อนดูทีนี้มันก็มีให้เห็น
ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับคู่รถถังกับน้องโอ๋นี่ยังไงบ้างครับ
โอ้ย บางทีผมเชียร์ทั้งคู่นะผม
เออ
เป็นอีกคู่หนึ่งที่อยากดูพี่โอก็เป็นคนที่ผมเคารพนับถือด้วยถังก็รู้จักกันมาแล้วก็สนิทกันด้วยอีกอย่างหนึ่งก็แบบ ก็เชียร์ทั้งคู่อ่ะผมไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะมัน <laughs> ขอไม่ตอบดีกว่าก็เชียร์ทั้งคู่ดีกว่า
อ่ะพูดพูดถึงจุดแข็งของทั้งคู่ให้หน่อยเราเราไม่ต้องพูดถึงนี้หรอกพูดถึงจุดแข็งดีกว่า
จุดแข็งก็
อ่า
พี่โอก็แน่นอนครับปรมาจารย์มวยไทยออกอาวุธหลายรูปแบบชกยากจุกจิก ออกอาวุธตลอดส่วนรถถังเองก็ มีความทนทานมี หมัดที่ดีทุกอย่างที่ดีก็ สุดยอดครับถัง
อืม
ก็พูดถึงว่าพี่พี่ซุปเปอร์เล็กก็เป็นแชมป์ของรุ่นฟลายเวทฉะนั้นพี่มีแววจะกลับไปป้องกันไหมพี่
อยาก
ยาก
อยากกลับไปครับอยากกลับไปที่รุ่นฟลายเวทเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ kickboxing แล้วก็มวยไทยตอนนี้ฟลายเวทมันคึกคัก
อืม
จริงๆผมอยากไปเพราะว่า ผมชกเสร็จไปนี้ผมก็ยังอยากจะอยากจะคุยแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้า ไม่รู้ว่า plan มันเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าจะได้ชกที่เอ่อแบนตัมเวทต่อหรือเปล่าหรือว่าเอาไปชกฟลายเวทผมก็พร้อมเนี่ยผมก็อยากผมก็ยังอยากกลับไปป้องกันแชมป์ด้วยผมอยากกลับไปป้องกันแชมป์ด้วยเพราะว่ามันก็เกือบปีแล้วอะแชมป์ผมไม่อยากโดนปลดไง
อืม ครับ อืม โอเค
<laughs> ผม ไม่อยากโดนปลดผมก็อยากอยากกลับไปป้องกันแชมป์อยู่
อ่างั้นก็ขอให้แบบไฟล์นี้ทำผลงานได้ดีเนาะเราจะได้ดูไฟล์หน้าเร็วๆอ่ะมีใครสอบถามอีกไหมครับ
ครับ
อ่ะฝากงั้นฝากถึงแฟนๆหน่อยครับผมให้เชียร์ไฟล์นี้หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวไทยครับก็ อยากให้เชียร์นักกีฬาไทย <laughs> เยอะๆครับอยากให้เชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆ แล้วก็ส่งส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆครับผมเชื่อว่านักกีฬาไทยอ่ะเขา ไม่ได้ไปชกคนเดียวไม่ได้ไปชกแค่เทรนเนอร์ไม่ได้ไปชกแค่เขาไปชกทั้ง กำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศนี่แหละครับที่เชียร์เขาอยู่ ก็อยากให้ทุกคนเชียร์ไม่ว่าจะเป็นผมเองไม่ว่าจะเป็นนักชก ไทยคนอื่นด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
มากครับ โชคดี
ครับ
ครับ
ครับ